ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ตอนนี้นะครับ ใกล้จะถึงที่พักสงฆ์ท่านแล้วนะครับ มาถึงบ้านเสาเล้าแล้วนะครับ ตอนนี้ออกจากหมู่บ้านเสาเล้ามานะครับ มุ่งหน้าไปยัง ที่พักสงฆ์ท่านนะครับก็ จากจุดนี้ไปตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งกิโลแล้วนะครับเหลือประมาณหนึ่งกิโล นะครับก็จะถึงที่พักนะครับ ที่พักสงฆ์ท่านนะครับ ก็ญาติธรรมทุกท่านทุกคนก็รวมส่งท่าน ถึงที่หมายนะครับ ครับก็ บรรยากาศนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ย เส้นทาง เส้นทางเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางที่หลวงตาท่านใช้ เดิน รับบิณฑบาตเช้านะครับตอนที่ ผมมา ได้ร่วมส่งท่าน นะครับ หลายๆปีนะครับที่ท่านที่เคยได้ เดินธุดงค์กับท่านแล้วก็ได้ตอนเช้าไป บิณฑบาตกับท่านนะครับนี่ ยามเช้าแต่เช้านะครับเส้น เส้นทางเส้นนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เริ่ม ไถ นะครับ ไถนาไว้แล้วนะครับทางนี้นะพี่น้อง เริ่มไถนาไว้แล้วเพราะว่า เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษาแล้วนะครับเนาะ ฝนลงมานี่ก็พี่น้องญาติธรรมก็จะหว่านข้าวกันแล้ว นะครับนี่ทุ่งไร่ทุ่งนา ไถไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลแล้วนะครับก็จะถึงที่พักสงฆ์ท่านแล้ว สาธุสาธุนะครับนี่ก็ญาติธรรมที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตา ก่อนที่จะถึงทางเลี้ยวนะครับ เข้าไปอย่างที่พักสงฆ์ท่านนะครับ ครับมองไปด้านในรถจอดด้านในเยอะแล้วนะครับนู้นนะครับ ที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ อยู่ตรงข้างหน้านะครับที่ผมหันกล้องไปนี้นะครับ คือที่พักสงฆ์ท่าน อ่าก็จะไปเลี้ยวตรงตรงนั้นนะครับตรงสวนยางพารา ข้างหน้านี้นะครับ จะไปเลี้ยวจุดข้างหน้านี้ นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงทางเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ จะถึงทางเลี้ยวเข้าไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คนมารับผมกลับแล้วครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
นี่ของตัวหรือเปล่า
กับวันนี้ครับ สาธุครับ อ่าหลวงตา เอาไว้เป็นมงคลนะพี่นะเก็บไว้เด้อหลวงตาให้แล้ว อ่า ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ นะครับเลี้ยวแล้วนะครับตอนนี้ เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วมาถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ
ขอให้หลวงตามีแค่แรง
ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่นนะครับตอนนี้หลวงตาให้กำลังธุดงค์เข้ามานะครับ
น้ำไม่แค่หน่อยเลย
ทุสาธุครับผม อ่านี่ก็ คุณยาย อ่าที่ท่านมารอหลวงตาครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนจะถึงที่หมายแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียว นะครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
ข้างหลังข้างหลังนี่ครับ ครับสองยกตั้งแต่หน้ามาครับ
ไปคุณแม่ไป เอานั่งลงครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับตอนนี้ ถึงแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ถึงแล้วนี่เป็นบ่อน้ำโยกนะครับนี่บ่อน้ำบาดาล ครับ เลี้ยวแล้วนะครับ สาธุสาธุครับผม สาธุ สาธุสาธุครับสาธุครับ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ที่หมายแล้ว นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับก็ได้ ร่วมส่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับถึงที่พักสงฆ์ บ้านเสาเล้านะครับตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรม ท่านทุกคนนะครับผม